สับใส่เกียร์สองเลยเว้ย โอ้เปลี่ยนเกียร์อยู่เว้ย โอ้ เหยียบอ้วนเหยียบ เหยียบเหยียบ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไปได้ครับ โอ้ โอ้อ้วน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้เกือบบรอด ไปแล้วครับ ไข่แก้วซับรุ่งเรืองครับคันนี้อู่ต่อชัยเจริญการช่าง โซ่ หัวเก๋งฟูโซ่ครับ อู่ต่อชัยเจริญการช่างครับอีกหนึ่งคัน น่าจะเป็นน้องโอเล่หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดครับ ขับโดยน้องโอเล่ครับคันนี้ แมนบ่ล่ะ <laughs> เขาไปเอาดินครับ โอ้ทางหนืดๆครับ รอดปะอ้วนรอดปะ รอดปะรอดปะ โอ้ โอ้โอ้อย่าดับเด้อ โอ้ แน่นอนเลยจ้ะวะ โอ้อ้วนนี่ อ่ะมาดูอีกหนึ่งคันครับ เจ้าฟูโซ่ทีมงาน เสี่ยต่อครับ ยับหำยับ มาแล้วครับ โอ้น่าใส่สโลว์ป่ะนี่ ใส่สโลว์ป่ะใส่สโลว์ป่ะสโลว์โอ้ น่าจะเกียร์หนึ่งครับไม่ใช่สโลว์นะ ไปแล้วครับ โอ้ ไม่ต้องเร่งเลยนะนี่คันนี้นะ แรงครับ น่าจะเกียร์หนึ่งครับ ส่องดูดิมีสโลไหม อ่ะโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ